ข้อที่สี่นะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคือคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ให้เท่ากับ A ไปแบบนี้นะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ คูณกับ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ A นะครับ ตัวนี้เราตัดศูนย์ไปสองตัวก่อนนะครับ โอเค อ่ะ A เราได้เท่าไหร่ A เราจะได้เป็น อ่า ห้าสิบแปด ใช่ไหม คูณกับ สิบสอง ห้าสิบแปด คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่ ครูคิดเลขให้แล้วนะครับ ก็คือ หกร้อยเก้าสิบหก นะครับ เราก็จะได้ A ออกมา ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า หกสิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด อ่ะ หกสิบ เป็นเครื่องหมายเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคือคูณจำนวนใดให้เป็น A เนี่ยเขียนตรงตัวเลยนะครับ ก็ได้เป็น หกสิบ นะครับ เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ สี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับอะไร คูณกับ A นะครับ คูณกับ A โอเค นะครับ เราก็ขอตัด ศูนย์ ตัด ศูนย์ เอาแม่สองตัด เอ่อ สอง สอง สี่ สอง อะไร สอง ห้าสิบ นะครับ ครูมาเขียนฝั่งนี้แล้วกันนะ โอเค เราก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ หกสิบ เท่ากับ สอง ส่วนด้วย ห้า เอ ใช่ไหม เราหา A เราเอา ห้า ขึ้นไปคูณ เราเอา สอง มาหาร เราจะได้ A ออกมา ตรงนี้นะครับ อ่ะ ขอตัดต่อ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ใส่ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะครับ เอา เอ่อ สามสิบ คูณ ห้า เป็นเท่าไหร่ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ A นะครับ อ่ะ เราจะเขียน A เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ ความหมายเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็แค่สลับซ้ายขวาข้อที่หกนะครับ สี่สิบ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด สี่สิบห้า โทษทีนะครับ สี่สิบห้า เป็นเครื่องหมายเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคูณจำนวนใดให้เป็น A นะครับ สี่สิบห้า นะครับ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ของคือคูณจำนวนใดแบบนี้ นะครับ อ่ะ ขอตัดนิดนึง เอาแม่ห้าตัด ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์หนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วเราก็ย้ายข้างนะครับ อ่ะ บางคนงง เดี๋ยวครูเขียนให้ดูใหม่ อ่ะ สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะ สามส่วน ยี่สิบ คูณกับอะไร คูณกับ A เราต้องย้าย ยี่สิบ ขึ้นไปคูณย้าย สาม มาหารนะครับ สี่สิบห้า เลยคูณกับ ยี่สิบ และหารด้วยอะไร หารด้วย สาม เท่ากับ A ตรงนี้ โอเค อันนี้เราตัดได้ไหม ตัดได้ อ่า สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม เหลือเศษ หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ได้เป็น สิบห้า นะครับ มันคือ สิบห้า คูณกับ ยี่สิบ เท่ากับ A อ่ะ โอเค ตรงนี้ สิบห้า คูณ ยี่สิบ เป็น สามร้อย นะครับ เท่ากับ A A เลยเท่ากับ สามร้อย นะครับ ตรงนี้คือคำตอบ